ดู30หมุนจะ บึมบัมซัมเบ้สักหมุนหรือเปล่าเข้าฟรีไหม โอ้โหมาแล้วครับคนดู จังหวะนี้ได้ลุ้นครับไม่ได้เข้าฟรีนะได้ลุ้นนะครับ คูณ5คูณ10แล้วครับคนดูมาอีกคูณ10จังหวะนี้ แจกไปแล้วครับคนดู500บาทเลยนะครับ ของแท้คนดูหุย ไม่เต็มหน้า เต็มหน้านี่บอกเลย300บาทนะครับคนดู มาเข้าอีกดิ สวยงามคนดู โอ้ยคูณ5คูณ10ครับคนดู คูณ5คูณ10มา อุ้ย55บาทคูณ10 550บาทเลยนะครับคนดู ว้าว มากันเรื่อยๆอุ้ย อุ้ยวายเต็มหน้าอย่างนี้คนดูเต้นระบำชาวเกาะวิธีอุ้ย 1,000 บาทเลยครับเบ็ด5อุ้ย มาจริงอ่ะคนดูมาจริงมาจัง